นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมากลางกอแล้วครับผม เลี้ยงกอครับ บ่มีคนเอา <laughs> กอไผ่หนามเลยครับพี่น้องนี่ สูงเติบอยู่ครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่กลางกอแล้ว เกือบฮอดฮังอีกอยู่จักหน่อย บ่มีคนเอาครับ เอายาก ก็อาศัยว่าเขาเอายากนี่แหละ พรานคองก็เลยจัดเลยครับผม เมื่อยแล้วครับ ได้เผิงนำ อันนี้ถ้าพุ่นก็เลี้ยงกอกันครับ แต่ว่าก็อยู่สูง เดี๋ยวมาจัดเลยพี่น้อง ฝากช่องยูทูบไว้ด้วยครับ พรานคอง หากินพอกำกาครับผม เดี๋ยวมาจัดเลยครับ ฮังใหญ่ครับ อยู่สูงกลางกอเลยครับนี่ กอไผ่หนามตรงนั้นครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดฮังแล้วครับ เดี๋ยวมาจัดเลยครับ กลางกอครับ กอหนามพี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่สูงครับผม เรียบร้อย ตอดปากแล้วครับตัวหนึ่ง คาตะขาบเด้ กอไผ่หนามครับ บ่มีคนเอา สูงแฮง หัวน้ำก็มีแน่อยู่ครับ บ่ค่อยหลาย แต่ด่างอ่อนครับ ออกปากไปแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปลง หาปล่องลงก่อน เอาถือ ไป